เรียกว่าทำเอาแฟนๆ วอลเลย์บอลเวียดนามช็อกกันทั้งประเทศเลยทีเดียว แต่ว่าเป็นไปตามคาดสำหรับแฟนวอลเลย์แทบทั้งอาเซียน หลังสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามออกแถลงการณ์ว่า เหงียน ถิ บิค จเวียน หรือที่แฟนๆ ชาวไทยตั้งฉายาว่าตู้เย็น หัวเสาเบอร์หนึ่งของทีมชาติหญิง ขอถอนตัวจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก 2025 ที่เตรียมรูดม่านเปิดฉากในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ ซึ่งประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ เนื่องจากปัญหาส่วนตัวและเหตุผลทางครอบครัว แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ทีมเวียดนามได้ลงเล่นในเวทีสูงสุดของโลกก็ตาม อย่างไรก็ดี การถอนตัวครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวลือสะพัดไปทั่วภูมิภาค หลังมีรายงานว่าฝ่ายไทยอาจพิจารณายื่นเรื่องต่อสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB เพื่อให้มีการตรวจสอบเพศสภาพนักกีฬาบางรายของเวียดนาม ซึ่งหนึ่งในนั้นมีการโยงชื่อของตู้เย็นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แม้จะไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการออกมาก็ตาม ล่าสุดโลกออนไลน์ได้มีการนำโพสต์ ซึ่งอ้างว่าเป็นข้อความจากเหงียน ถิ บิค ตะเวียน โดยมีใจความดังนี้ ก่อนอื่น ขอขอบคุณจากใจจริงถึงแฟนๆ ที่คอยติดตาม สนับสนุน และร่วมเดินเคียงข้างตนเอง และทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามมาโดยตลอด ความสำเร็จในการคว้าแชมป์ซีวีลีกคือสิ่งยืนยันถึงความพยายามอย่างไม่หยุดยั้ง และเป็นความฝันที่กลายเป็นจริง ชัยชนะทางประวัติศาสตร์เหนือทีมชาติไทย จะเป็นความทรงจำที่สวยงามที่สุดในอาชีพนักกีฬาของตนเอง วันนี้ขอประกาศว่าจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่จะถึงนี้ นี่เป็นการตัดสินใจที่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบ และได้รับความเคารพจากทีมผู้ฝึกสอน รวมทั้งสมาพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม เหตุผลที่ตัดสินใจเช่นนี้ไม่ใช่เพราะขาดแรงปรารถนาในการแข่งขัน แต่เป็นเพราะข้อกำหนดใหม่จากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB เกี่ยวกับเงื่อนไขการลงแข่งขันของนักกีฬา สำหรับตนเองแล้ว กีฬาไม่ใช่เพียงการแข่งขัน แต่ยังรวมถึงความเคารพและความยุติธรรม ตนรู้สึกว่าข้อกำหนดเหล่านี้ยังขาดความโปร่งใส และยังไม่สะท้อนถึงความยุติธรรมที่นักกีฬาสมควรได้รับ ตนเองเชื่อว่านักกีฬาทุกคนควรมีสิทธิ์แข่งขันในสภาพแวดล้อมที่ได้รับความเคารพและเท่าเทียมกัน เพื่อปกป้องความสมบูรณ์ของตัวเอง และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นต่อทีมชาติ จึงตัดสินใจถอนตัวออกไป และจะใช้เวลานี้เพื่อมุ่งเน้นการฝึกซ้อมและเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในอนาคต ตนมั่นใจว่าด้วยการเตรียมตัวที่ดีที่สุด ทีมชาติเวียดนามจะยังคงทุ่มเทอย่างเต็มที่ และคว้าความสำเร็จใหม่ๆ ได้ หวังว่าทุกคนจะยังคงสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมในการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง ขณะที่โค้ชเหงียน ตนเกียรติ ผู้ฝึกสอนทัพลูกยางสาว เหงียนยอมรับว่าตัวเขาและทีมงานค่อนข้างประหลาดใจกับการตัดสินใจถอนตัวของหัวเสาตัวเก่งของทีมชาติเวียดนาม แต่ทีมก็เคารพการตัดสินใจในครั้งนี้อย่างเต็มที่ การที่บิ๊กตะเวียนไม่ได้ลงเล่นนั้น ส่งผลกระทบอย่างมากต่อความแข็งแกร่งและจิตวิญญาณของทีม เพราะเธอเป็นหนึ่งในเสาหลักที่สำคัญที่สุด ทั้งนี้การถอนตัวของตู้เย็นเกิดขึ้นเพียง 1 วัน ก่อนที่ทีมเวียดนามจะบินมาไทยเพื่อแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รวมทั้งไม่ได้ลงแข่งขันอุ่นเครื่องกับเคนยา ทำให้ทัพดาวทองไม่สามารถหานักกีฬาคนอื่นมาแทนได้ เนื่องจากหมดเขตลงทะเบียนเปลี่ยนตัวนักกีฬากับ FIVB แล้ว และเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังควีนบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ โต้ทัวร์เวียดนามด้วยประโยคเด็ด "I'm a woman" หรือฉันเป็นผู้หญิง หลังโดนด่าเล่นสกปรกในศึกซีวีลีกที่เพิ่งจบไปไม่นานมานี้ ทางด้านแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามก็เดือดไม่แพ้กัน โดยชี้ว่านี่คือครั้งที่ 2 ที่เธอถอนตัวจากรายการภายใต้ระบบของ FIVB หลังเคยทำมาแล้วในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก 2023 พร้อมกับคอมเมนต์ในโซเชียลกระหน่ำโจมตีการถอนตัวในครั้งนี้อย่างมากมาย อาทิเช่น ทำไมไม่ออกไปสู่ระดับโลก เผชิญหน้าแล้วเคลียร์ให้ชัดสักครั้ง ถ้ามีข่าวลือว่ามีทีมจะขอตรวจเพศก็ขอถอนตัวตลอด จะลงแข่งท่ามกลางข้อกังขาเรื่องเพศไปเรื่อยๆ อย่างนั้นหรือ และปลายปีซีเกมจะลงเล่นได้ไหม หรือก็ถอนอีก มีแฟนเวียดนามมากมาย ปกป้องคุณจากแฟนต่างชาติ คอยต่อสู้แทนคุณทั้งวันทั้งคืน ถ้าทำถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวจะถูกกล่าวหา แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องเพศจริงๆ ก็ควรหยุดเพื่อเปิดโอกาสให้นักกีฬาคนอื่นเถอะ เพื่อความยุติธรรมกับสโมสรในประเทศ ถ้ากลับมาแข่งในประเทศแล้วสร้างปัญหาแบบนี้บ่อยๆ ทีมไหนจะทนไหว แล้วจะเอาหน้าไปเจอทีมไทยได้อย่างไร หรือที่ผ่านมาเรากำลังปกป้องสิ่งที่ผิดอยู่กันแน่ บอกตามตรง ไม่มีเหตุผลอะไรสำหรับครอบครัว ทุกคนเข้าใจว่าทำไมต้องถอนตัว แต่ทำแบบนี้ส่งผลต่อคนทั้งทีม และชื่อเสียงของคนเวียดนามทั้งประเทศ งั้นก็เตรียมให้แฟนชาวไทยมาเย้ยพวกเราได้ตลอด แล้วทำขนาดนี้แฟนๆ ก็ปกป้องไม่ได้แล้ว